สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ ใครบ้างเอ่ยที่ติดตามเพอยู่ในช่องทางของเรียน eBay กับครูเอนะคะ น้องๆหลายคนคงทราบแล้วว่าทุกๆวันเสาร์วันสบายๆแบบนี้นะคะ พี่เอเนี่ยได้มีการสอนนะคะ การสร้างรายได้ในรูปแบบของ Affiliate Marketing นะคะ สิ่งที่เอแบ่งปันให้นะคะก็คือเป็นรายได้เพิ่มนะคะอีก 3 ช่องทางด้วยกัน เป็นรายได้ในประเทศนะคะ หากใครสนใจทำ eBay อยู่แล้วนะคะ แล้วมองว่าอยากมีรายได้เพิ่มหรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่ทำงานประจำอยู่ หรือบางคนเป็นแม่บ้านอยู่ หรือมองแล้วว่าอยากมีช่องทางของรายได้เพิ่มนะคะ และอยากมีความรู้ติดตัวนะในการสร้างรายได้ของเราผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะ ว้าว ใครสนใจบ้างคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย พี่เอยินดีที่จะสอนให้น้องๆฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย น้องๆสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้กับพี่เอได้เลยนะคะ ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ จนถึงบ่าย 2 โมง หากน้องๆคนไหนที่สนใจนะ inbox นะคะ Facebook Fanpage เรียน eBay กับครูเอได้เลยนะคะเอจะสอนอะไรบ้าง อย่างที่ 1 ค่ะ สิ่งที่เบจะสอนก็คือสอนเรื่องของการทำ Affiliate Marketing ในการสร้างลิงก์สินค้านะคะ ซึ่งสินค้าที่เราจะมีค่านายหน้านะคะ หากมีลูกค้าซื้อสินค้าเราจะได้ค่านายหน้า 25% นะคะ 25% เลยเยอะไหม เยอะมากๆเลยนะคะน้องๆ เช้าวันนี้เพก็มีค่าคอมมิชชั่นก็คือค่านายหน้าเลยนะ 25% แต่เราจะได้รับเงินทุกๆวันที่ 11 ของเดือนค่ะ พี่เอจะสอนน้องๆในเรื่องของการสร้างลิงก์สินค้าในการที่เราเนี่ยจะเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะพี่เอจะสอนให้น้องๆหมดเลย แล้วก็ผ่านช่องทางไหน เช่น ผ่านช่องทางของ Facebook นะคะ ผ่านช่องทางของ Line ผ่านช่องทางของ YouTube ได้เลย ตรงนี้พี่เอสอนให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมีรายได้เพิ่มนะคะ ก็คือการทำ e-commerce ค่ะนะคะ เราสามารถที่จะนำสินค้าของบริษัทนะคะ นั่นก็คือสินค้าของทางบริษัทกิฟฟารีนนั่นเอง พี่เอนะคะ ได้เข้ามาร่วมจอยธุรกิจกับทางกิฟฟารีนเป็นเหมือนกับเจ้าของบริษัทไปในตัวเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีสินค้ามากกว่า 2,000 รายการเลยนะ ที่เราจะมีรายได้เพิ่มนะคะ ผ่านช่องทางของ e-commerce พี่เอก็จะสอนน้องๆนะคะ ให้น้องๆสามารถที่จะนำสินค้านำรูปสินค้า หรือว่าวิธีการในการเขียนคอนเทนต์ในการที่เราเนี่ยจะขายไปในช่องทางของ Lazada หรือว่า Shopee ได้เลย อย่างวันนี้พี่เอก็มียอดออเดอร์ใน Shopee เข้ามาแล้วด้วยนะคะ พี่เอจะสอนน้องๆค่ะวิธีการใส่ค่าของโปรโมชั่นนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นยังไง เราจะจัดโปรโมชั่นของการลดราคาสินค้า จัดโปรโมชั่นเรื่องของ flash sale นะคะ หรือแม้แต่เราจะทำคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าเนี่ยยังไงบ้าง วิธีการทั้งหมดพี่เอสอนให้นะคะ ในช่องทางของการขาย e-commerce ที่เราจะเอาสินค้าไปขายในช่องทางของ Shopee นั่นเองคำถามคือถ้าเกิดเราทำลิงก์ Affiliate Marketing นะคะ เราไม่ต้องแพ็คสินค้านะ เราสร้างลิงก์แล้วลูกค้าจะกรอกรายละเอียดที่อยู่นะคะ พร้อมกับชำระเงิน เมื่อชำระเงินเรียบร้อยอะค่ะ ออเดอร์ที่ได้รับอะค่ะ ก็จะส่งอีเมล บริษัทจะส่งอีเมลบอกพี่เอเลยว่า มีลูกค้าซื้อสินค้าตัวนี้ผ่านลิงก์นะ พี่เอได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ไงเห็นไหมนี่คือรายการของพี่เอเมื่อเช้านี้ที่มีลูกค้าซื้อสินค้านะคะ นั่นก็คือว่าซื้อน้ำยาซักผ้านะ แล้วพี่เอก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมคะ ง่ายๆเลยนี่แหละคือวิธีการที่พี่เอจะสอนน้องๆ ให้น้องๆเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็สอนวิธีการให้กับน้องๆ น้องๆก็เอาสิ่งนี้ไปลงมือทำแล้วก็ take action ได้เลยนะคะ หรือแม้แต่รายการสินค้าของพี่เอใน Shopee พี่เอลงขายสินค้าใน Shopee เนี่ยวันละ 10 รายการนะคะ บวกการจัดโปรโมชั่นกับแอปพลิเคชันด้วยก็ปรากฏมีลูกค้าซื้อเข้ามานะคะพี่เอก็ได้ค่าขนมนะคะ 25% จากยอดขายของตัวสินค้าเพราะพี่เอขายราคาเต็ม ว้าว เห็นไหมพี่เอก็จะมีวิธีการต่างๆเนี่ยสอนให้กับน้อง หากใครนะคะคิดว่าสนใจอยากมีรายได้เพิ่มผ่านช่องทาง e-commerce 100% โดยที่เราจะมีตัวสินค้าเนี่ยเป็นของบริษัทกีฟฟารีนนะคะในการเอามาขาย เห็นไหมคะน้องๆ เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าเลยค่ะ แค่เพียงเรารู้เทคนิคในการทำธุรกิจแบบ e-commerce นะคะ ใน timing เวลานี้ในโลกที่ทุกคนเนี่ยขายของออนไลน์กัน แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะมีรายได้เพิ่มอีก 3 ช่องทางนะคะ โดยที่น้องๆจะได้รับความรู้กับพี่เอเต็มๆเลยค่ะ พี่จะสอนวิธีการให้กับน้องๆ แล้วน้องๆไป take action ไปลงมือทำเลยนะคะ น้องอยากมีรายได้เท่าไหร่ต่อวันหรือต่อเดือน น้องบอกกับพี่เอเลยค่ะ เวลาเราอยากมีรายได้เท่าไหร่นะคะ มันจะถูกผูกด้วยกับเวลาที่น้องมีให้ค่ะ ว่าน้องมีเวลาเท่าไหร่ ถ้าน้องบอกว่าน้องอยากมีรายได้วันละ 1,000 บาท น้องต้องสามารถมีเวลาให้กับการเรียนรู้และลงมือทำอย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมงค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าน้องมาเรียนกับพี่เอ พี่จะสอนวิธีการให้กับน้องเลยว่าเราควรที่จะเจาะกลุ่มสินค้าเป็นสินค้าประเภทไหน กลุ่มลูกค้าของเราคือใคร แล้วเพื่อเราจะได้วางแผนในการสร้างลิงก์สินค้า ในการโพสต์ขายสินค้า ในการเขียนคอนเทนต์นะคะ และ เมื่อไหร่ก็ตามจะมีคนดูใน timing เวลาไหน เวลาเราลงสินค้ามันจะอยู่ใน timing เวลาค่ะว่าเราควรจะลงเวลาไหนนะที่มันเป็น prime time ที่ลูกค้าช่วงนี้เขาช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะ เมื่อเรารู้เวลาในจังหวะที่ถูกต้องนะคะก็จะเกิดการยอดสั่งซื้อเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะน้องแค่เพียงเรารู้เรามีความรู้ติดตัวเรา แล้วเราก็ take action ลงมือทำเราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่ตัวเราตั้งเป้าหมายไว้นั่นเอง เพมีสิ่งหนึ่งนะคะ อยากเล่าให้กับน้องๆฟัง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องคงฟังคลิปของพี่เอแล้วว่าการเริ่มต้น0 บาทเป็นยังไง ที่พี่เอแนะนำพี่จิ๊บอะค่ะ น้องรู้ไหมคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไง พี่จิ๊บเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเรียนกับพี่เอหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็เริ่มลงมือทำโดยการที่พอเขากลับบ้านปุ๊บเนี่ยเขาได้มีโอกาสในการคุยกับลูกค้าผ่านช่องทางของ LINE ลูกค้าบอกว่าสนใจอยากทานอาหารเสริม พี่เอเลยแนะนำกับพี่จิ๊บค่ะว่าพี่จิ๊บขา เขาอายุเท่าไหร่คะเขาอยากต้องการที่จะดูแลสุขภาพองค์รวมเขายังไงบ้าง เมื่อลูกค้าตอบรับกลับมาเรียบร้อยพี่เอก็เลยแนะนำพี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บขาเออยากให้เสริมตัวนี้กับลูกค้าค่ะ ก็เลยแนะนำไป หลังจากแนะนำไปเสร็จลูกพี่จิ๊บก็ได้ตอบกับลูกค้า ลูกค้าตัดสินใจซื้อเลย พี่จิ๊บก็สร้างซึ่งพี่เอสอนในการสร้างลิงก์สินค้า พี่จิ๊บก็สร้างลิงก์สินค้า แล้วส่งลิงก์ให้กับลูกค้า ที่อยู่แล้วจ่ายบัตรเครดิต ปรากฏว่ายังไงคะ บริษัทรับออเดอร์ เช้าวันรุ่งขึ้นบริษัทจะส่งสินค้ากับลูกค้าได้เลย สิ่งที่พี่จิ๊บได้รับก็คือทางบริษัทได้ส่งอีเมลให้กับพี่จิ๊บได้เห็นเลยนะคะว่านี่แหละพี่จิ๊บมีค่าคอมมิชชั่นเขาเรียกว่าค่านายหน้านะคะ 25% จากลิงก์ที่พี่จิ๊บแชร์ น้องๆคนไหนสนใจอยากที่จะเข้ามาเรียนกับพี่เอ พี่เอบอกก่อนนะ ย้ำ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 ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ น้องเพียงวางแผนกับตัวเองให้ชัดค่ะว่าวันนี้น้องอยากมีรายได้เพิ่มผ่านช่องทางของออนไลน์ น้องมีเวลาให้กับการเรียนรู้เท่าไหร่สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงนะคะ น้องพร้อมที่จะเรียนรู้ น้องอยากมีความรู้ น้องอยากขายของออนไลน์ น้องไม่ได้มีเงินทุนหรอก แต่น้องพร้อมอ่ะที่จะเรียนรู้ มีมือถือเครื่องเดียว มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่น้องพร้อม น้องก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ inbox ผ่าน ช่องทางของ Facebook เรียน eBay กับครูเอว่าสนใจค่ะนะคะ อยากมีความรู้ อยากมีรายได้ อยากให้พี่เอสอนนะคะ น้องก็พิมพ์เข้ามาได้เลย แล้วพี่เอจะติดต่อกลับนะคะ พี่เอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามพี่เอนะคะ แล้วเราเจอกันใน Affiliate Marketing ในรุ่นที่ 2 ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ